ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล คนมากมายหลายหลาก พาไปจูนวันนี้ครับเราเดินทางมาที่ พระนครศรีอยุธยา อยู่กับช่างเอไดนาโม พาไป ร้อยวันพันปีก็บ่เปิดหรอกครับรุ่นแห่กันนี่
โอ้เปิดดูดินะ
เตะ <laughs> เอาละครับ ใครยังจำได้นะครับ เฮ็ดไว้ยังครับไปเฮ็ดไว้ยังรถแห่กันนี่เฮ็ดไว้ยัง
ฮะ รถแห่ รถแห่ว่างงานได้หนึ่ง
รถแห่ว่างงานแต่ช่างเองานเยอะเหมือนเดิมนะ
ใช่ น้องเบอร์8ให้นะน้อง
ไหนครับน้องคนไหนครับ
ดูฤดูกาลเนี่ยนะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนี่ดิ
เดี๋ยวพร้อมยังสิเบิดปีหรอ
ไว้คอยพวกมันจะเริ่มต้นแล้ว
สิเบิดปีหรอยังหัวกระพร้อมนะครับ นี่ครับ จัดเต็มนะครับมีหอดตู้แถมเลย ใครจ้างวันนี้ได้2คันครับจ้าง1คันได้2คันนะครับ วันนี้พามาดูระบบเสียงนะ กอดบดจะไปใส่ระบุขายกินแล้วเนี่ยอันนี้เด่นนี่เด่นนี่เด่น นี่ นี่ระบบ power amp นะครับ มีดนตรีด้วยนะครับ มีหมุนข้าง หมุนไปยังไงวะอ๋อหมุนเฉพาะไอ้ตู้ลำโพงครับ คันนี้หมุนข้างได้ครับแต่ว่าหมุนเฉพาะตู้ลำโพงนะ
แอร์ข่อยมีแอร์เด้อแอร์ข่อยนะ
ไม่มีรอยบากนะครับ แต่มีแอร์
น้ำข่อยสงกรานต์มีแอร์เปิดให้น้ำมือกองเด้อ
สงกรานต์รับงานยุติวะ
แต่ว่า รับแต่ว่าเปิดกับบ่เย็นดอกแอร์ข่อยนะ
เปิดกับว่าเย็นติดไว้สิครับติดเพราะว่ามี เสียงเบสกิฟครับ21 นิ้วมันบ่วะมันบ่
ฮะ
21 นิ้วมันบ่
แม่น
21 นิ้วเสียงกลางเมเจอร์นะครับ2ใบ ด้านหน้า เดินผ่านเมื่อกี้ลืมดู
คือกัน
ด้านหน้าเหมือนกัน
เดี๋ยวสิเปลี่ยนอยู่แต่ว่ารอถึงหลีกมันที่หนึ่งก่อน สิเปลี่ยนนะ
มาถือเลขกับเปลี่ยนได้คนไหนแข้งผู้ล่วง
สิเปลี่ยนเป็นรูปแบบของไอ้ จานบดอยู่ อีดาบยื้อนี่ล่ะบ่โดนดอก
เปลี่ยนมืออื่นก็ได้ระดับเสียเอนี่
จะขายได้เราสิถือใจเจ้านี่
เปลี่ยนมืออื่นก็ได้
ของเจ้าบ่เคยฟังเลยบ่ทันกล้าเปลี่ยนใจอยู่
โอ้ยเฮ็ดให้เบิ่งคักปานนี่เหรอ บ่เคยฟังบ่กล้าอยู่ นี่
เราเตอได้
เครื่องปั้น เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาเครื่องละ 1,500นี่เครื่องละ 1,500คือเติมน้ำมันไปเอาสิเด้
แม่น แต่ว่าสิขาย มือนี้เติมน้ำมันไป1,000ได้มือนี้ เติมหาเลย เรื่องหนาเราเตอด้วยเนี่ย
นะครับ ร้านเราเจอเอาไอ้แพทไอ้ตัวเลย เดี๋ยวผมมีของผมเยอะ เดี๋ยวโทรมา แม่นไหม เอาชุดหน้า
อุ้ยไม่ได้กี่ฝุ่นวะ ปีหนึ่งออกงานเท่านั้นเนี่ย
รถสตาร์ทติดกับโพดแล้ว รถสตาร์ทว่าติดแต่แอร์คันนี้เย็นเด้ นะเพราะว่าเพื่อนเป็นสร้างแอร์ <laughs>
อาจารย์เปิดหนังก่อนเลย
เดี๋ยว
เปิดหนังก่อนละ
อีใส่ข้อตัวไหนครับอีใส่ข้อตัวไหน
พ่อของเจ้าแล้ว
เดี๋ยวบัดนี้ต่อยังได้ไว้
หนึ่งจะบอกเขาหนึ่งเป็น สองเบียดหลัง
ต้องเบ็ดหลัง
สามกลางหน้า
ที่
สี่กลางหลัง
ห้า
ผมมีของข่อยเป็นสองทางเลย
เอาสิห้าเป็นช่องนั่นห้าเป็นกลางตัวนั้น หกเป็นเบสตัวนั้น
กลางตัวนั้น โอ้ มีเหตุผลว่ะ ขอคน
เอาจัดไป
เดี๋ยวเขาเบิร์มันแทนเดียวมันต้องถอดปลั๊กออกก่อนไหม
แค่เดียวนะครับ
ถ้าเวิร์ของมันชีชแนลแทนเดียว
ถอดปลั๊กอีหยัง
เขาเวิร์ข่อยมันมีสองชแนลไหม มันมีข่อยใส่แทนเดียวครับหน้าครับหลังเลยไหม
หมายถึงอะไรบ้างได้นี่
เขาเวิร์ข่อยมันแทนเดียวครับทีไปคันที่ใส่ข้างคนก็ต้องหงายเอา
อ๋อ
ว่าจะเอาหน้าหลังก่อนแล้วจะหงายเดี๋ยวเขาต่อจะก่อนก็ได้
เอาไม่ได้แยกแอมป่ะ
คันที่ใส่ข่อยก็คันที่ใส่ข่อยก็ข่อยสลับใส่เอา
คัน บ้าน ไอ้เอาเบสอันนั้นน่ะใส่กับข้างหลัง ได้ปะ
ได้เดี๋ยวจะหงายเอา เพราะว่าจะเอาตัวรถก่อนนะจะหงายเอานะ แต่ว่ากลางในต่อเลยแล้ว
กลางต่อไป กลางแยกไว้เลย เบสบ้านเบส
เบ็ดใส่กันเดียวกัน
ไอ้พ่วงอันเดียวกันก็ได้
แน่น
กับอันนี้ ได้กลางแยกกัน
ครับเพราะว่ามันมุ้ยหมองไฟมันเต็มหมดแล้ว
เมืองหลวงครับของยัดอึ้งตึงครับ
อยู่ในบ้านคนนี้ร้ายขนาดหมอกมันเขาเกิดคนนะสื่อพิษตลอด
ซื้อผิดให้แต่เพื่อนตัวเด้
เออ
ร้านบดย่ำได้สิตัวเราได้บ่
อย่างว่านะเรื่องนี้
ตัวเราบ่ได้เทียบ นะครับ
แปดเป็นสามเนาะ
เบสกิฟเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพราะๆนะ บอกเลยว่า คันนี้ใช้คอร์ดโบสนะครับ เนียนแน่นอน นะฮะเดี๋ยว นี่ไฟโทรมากว่ะ เอาไหม นี่คอร์ดโบสครับ
หอมกลิ่นดอกลำดวนคืนเดือนงาย
ตู้กลางเมเจอร์
ในค่ำคืนจันทรายสว่างวายเห็นในตา
ตู้เบสกิฟ
เธอชัด กว่าคืนไหน สี น้ำตาล ผมเธอปลิวสยายเมื่อลมพัดหน้าช่างงามดังฝันติดตรึงตราพอมองดูเจ้าเอ๋ยแม่นางฟ้าสวยหนักหนา
สู้กับเสียงรถนะฮะ เสียงรถนะเสียงรถ
แต่สายฝนโปรยกรูพัด ความเปลี่ยวเหงา โหมให้ใจ เศร้าเช้า ดอกลำดวน
คนกรุงเทพเลย หมุนไทยบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นนะ หมุนบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นนะ ทั้งนั้น ถ้าเบิ่งของแปลก
สายไฟออกทีละพี่
นั่นน่ะ
เต้สูงเต้สูงให้แน่
ไหน อันนี้เขาเรียกว่าไฮดรอลิกแบบว่า
เออ
โอลิงอีสาน
หมุนได้แบบบ่ตัดรถ
บ่ไฮดรอลิกเด้นี่ไฮดรอลิก
ไปต่อไฟ
จ้างผู้เดียวไฮดรอลิกมันเลยมันเลย
หมุนขึ้นนะเออหมุนขึ้นขึ้นขึ้นอีกไงขึ้นอีกมันเลยมันเลย
เอาคนทิ้งคำไว้ก่อนนี่ นี่
มันกินยัด
อันนี้สูตรเอมิวซิกด้วยนี่
อันนั้นต่อสายไฟให้เขาที่
อันนี้เลย
หมุนขึ้นนะหมุนขึ้นนะ
แต่อยู่น้ำกันนี่จึงถือว่า ผู้หนึงขับรถพ่วง
อันนี้ค้ำไว้ปะ
ครับครับ ชีวิตเลยครับ ชีวิตพื้นบ้าน รถพื้นบ้าน
ใช่ ใช่บานเลยสินะ อันนี้ตู้หมุนนะครับ เสียงกลางเมเจอร์ทั้งหน้าและหลัง
เป็นเรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายที่ปู่ย่าตายายเล่าขานนานมา มีหลักฐานบันทึกเป็นตำรา ให้ลูกให้หลานได้ศึกษาเล่าเรียน หนึ่งหญิงสองชายผูกพันเหตุเกิดที่สุพรรณกาญจนบุรี เรื่องขุนช้างขุนแผนและสตรี ที่ชื่อวันทองหรือหญิงสองใจ หญิงสาวร่างกายบอบบางได้เสียนวลเสียนางให้แก่พายแก้วแววไว ทอดผ้าเหลืองคืนเดียวฉับไว ลอบย่องขึ้นไปละได้เสียนางพิมพ์ อยู่กินเป็นสามีภรรยา
นี่ไฟนี้นะครับวันทองคณะเอวิลู ไปฟังเทียบกันนะครับ ระหว่างไฟ YouTube กับไฟจากกล้องผมนะ
แม่วันทองถูกบังคับปีชา จึงตกตามรับคำมารดา เข้าพิธี วิวาห์ น้ำตา นองนาไหล